สวัสดีค่ะ กลับมาพบตุ๊กกะแมวพาแซ่บแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพามาเข้าครัวกับเมนูแซ่บค่ะเพื่อนๆ แซ่บจิ๊ดจ๊าดแน่นอนค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กจะพามาตำมะม่วงปูม้านะคะตำมะม่วงปูม้าง่ายๆนะคะเพื่อนๆ เน้นน้ำปลาร้านัวๆค่ะ แซ่บถึงใจแน่นอน แล้วก่อนที่จะลงมือทานตำมะม่วงปูม้า เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงเลยค่ะ มาดูขั้นตอนการทำเลยค่ะเพื่อนๆ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็เตรียมวัตถุดิบไว้เลยค่ะ มีปูม้านะคะ ปูม้าก็ใช้สิบตัวค่ะ พี่ตุ๊กก็ล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมที่จะตำเลยค่ะ ทุกอย่างเครื่องปรุงเราเตรียมพร้อมตำเลยนะคะ ค่ะ ต่อมาก็เป็นมะม่วงก็ซอยสับเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ มะนาวหนึ่งลูกนะคะ พริก เผ็ดมากน้อยอยู่ที่เรานะคะ พี่ตุ๊กใช้ประมาณสิบเม็ด กระเทียมสองกลีบค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุกสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลเคี่ยวสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงนัวหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ใบผักชีฝรั่งนะคะ พี่ตุ๊กก็หั่นซอยไว้เรียบร้อยค่ะ แบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ มะเขือเทศก็ สี่ถึงห้า ลูกนะคะ อยู่ที่เรานะคะ ชอบใส่มากอร่อยนะคะ มะเขือเทศเพื่อนๆ เครื่องตำมาลงมือตำกันเลยค่ะ พี่ตุ๊กก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ แล้วก็โขลกพริกกระเทียมค่ะ ใส่ผงนัวค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ แล้วก็ตำให้เข้ากับพริกกระเทียมค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาใส่มะเขือเทศค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ ใส่มะนาวค่ะ มะนาวถ้ามะม่วงเปรี้ยวมากๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่วันนี้มะม่วงพี่ตุ๊กไม่ค่อยเปรี้ยวมากต้องใส่มะนาวค่ะ ค่ะ แล้วก็โขลกตำให้เข้ากันค่ะ ให้ทุกอย่างได้ที่แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกเลยค่ะ ใส่น้ำตาลเคี่ยวค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ ก็ตำคนๆให้เข้าเครื่องค่ะ ยั่วๆเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ใส่ปูม้าได้เลยค่ะ จ้ะ แล้วก็ตำให้เข้าเครื่องค่ะ ตำๆให้ปูม้าเข้าเครื่องนะคะ เวลาเราทานจะได้อร่อยค่ะ ขั้นตอนต่อมาแล้วก็ใส่มะม่วงเลยค่ะ มะม่วงก็ใส่หมดเลยค่ะ มะม่วงนี่ไม่ตำนะคะ ขอคนเอานะคะ เพราะว่าเรากลัวมะม่วงเละค่ะ ว้าวๆแล้วค่ะ คนยังไม่เข้าเครื่องเท่าไหร่ก็น่าทานแล้วนะคะเพื่อนๆ มาได้ที่แล้วก็ใส่ใบผักชีฝรั่งเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ตักใส่จานเลยค่ะเพื่อนๆ ว้าวว้าวว้าวอีกเช่นเคยค่ะ สีสันน่าทาน แซ่บถึงใจแน่ค่ะเพื่อนๆ เมนูเรียกน้ำย่อย ทานเมื่อไหร่ก็ไม่เบื่อนะคะ ยำยำตำตำค่ะเพื่อนๆ ทานได้ทุกเวลาค่ะ ตำมะม่วงปูม้า ก็ตักเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ สีสันน่าทานไหมคะ ว้าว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 เลยค่ะ นัวน้ำปลาร้าค่ะเพื่อนๆ เอาละค่ะ ได้เวลาลงมือทานของพี่ตุ๊กแล้วค่ะ ตุ๊กขอชิมแล้วก็ทานเลยนะคะเพื่อนๆมาค่ะ มาทานกับพี่ตุ๊กค่ะ ตำมะม่วงปูม้าทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบเมนูนี้ก็ทำทานดูได้นะคะ อร่อยแน่นอนค่ะ คำแรกแหกหมานค่ะเพื่อนๆ โอ้น่าทานมากๆเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ พี่ตุ๊กก็ฝาก เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เอฟ ซี ทุกท่าน กดไลค์นะคะ กดใจค่ะ กดติดตามค่ะ ตุ๊กกะแมวพาแซ่บแบบบ้านๆด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของตุ๊กกะแมวพาแซ่บนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทานยำมะม่วงปูม้ากันให้อร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ